สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ไอ ที มีประโยชน์ทุกท่าน ก็นับว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับผู้ปกครองน้องๆหนูๆนะครับที่กำลังเปิดเทอมนะครับล่าสุดนี้นะครับ แปด พฤษภาคม หกแปด ที่ผ่านมานะครับธนาคารออมสินนะครับได้ปล่อยสินเชื่อที่ชื่อว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมนะครับเพื่อเอาไปเป็นค่าเล่าเรียนและอุปกรณ์การเรียนวงเงินสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องส่งเอกสารแค่มี app mymo เราก็สามารถกู้ได้ทำอยู่ที่บ้านทุกขั้นตอนนะครับ เรามาดูคุณสมบัติผู้กู้กันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับเป็นผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาที่มีอาชีพมีรายได้ณวันที่ยื่นสินเชื่อนะครับอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับมีถิ่นที่อยู่อาศัยที่แน่นอนสามารถติดต่อได้นะครับ ต้องไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารและกรรมการของธนาคารออมสินนะครับ สำหรับลูกค้าเดิมนะครับเป็นลูกค้าเดิมสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมที่มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีนะครับตามที่ธนาคารกำหนด ต้องไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารกรรมการของธนาคารออมสินนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับแค่เรามี app mymo แล้วก็สามารถกู้ได้นะครับสำหรับวิธีการกู้นะครับให้ดูตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เปิด app mymo ขึ้นมานะครับแล้วสังเกตตรงป้ายแบนเนอร์นะครับที่เขียนไว้ว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ กดตรงที่เข้าสู่เมนู อ่านรายละเอียดเกี่ยวกับสินเชื่อนะครับแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อดูรายละเอียดนะครับจากนั้นให้กดสมัครได้เลยนะครับ กรอกรายละเอียดข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วก็กดถัดไป จากนั้นให้เราอ่านรายละเอียดและกดให้ความยินยอมแต่ละข้อนะครับแล้วก็กดถัดไป กรอกหมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับแล้วกดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวให้ถูกต้องและกดถัดไป กดยืนยันข้อมูลถูกต้องนะครับเพื่อยืนยันข้อมูลการสมัครสินเชื่อนะครับ กดเลือกวงเงินที่ต้องการนะครับวงเงินสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทให้เรากดเลือกได้เลยนะครับแล้วก็กดถัดไป อ่านรายละเอียดสินเชื่อแล้วกดถัดไปนะครับ อ่านรายละเอียดข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆแล้วกดยินยอมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดยอมรับ อ่านรายละเอียดความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็กดยินยอม กดยืนยันเพื่อยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิตนะครับ กดถัดไปเพื่อรับรหัส โอ ที พี กรอกรหัส โอ ที พี นะครับที่ทางธนาคารส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส มาทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนเอาไว้นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ อ่านรายละเอียดและความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล แล้วกดถัดไปได้เลยนะครับ สมัครสินเชื่อสำเร็จนะครับ จากนั้นธนาคารนะครับจะพิจารณาและแจ้งผลการขอสินเชื่อภายในนะครับ สาม วันผ่าน เอส เอ็ม เอส และ app mymo นะครับ เมื่อสินเชื่อผ่านและได้รับการอนุมัตินะครับ จะมีการแจ้งเตือนทาง เอส เอ็ม เอส และ app mymo นะครับ จากนั้นนะครับเราต้องกลับมาทำสัญญาผ่าน app mymo นะครับ โดยกดเข้าไปที่เมนูสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมนะครับ จากนั้นให้เรากดถัดไป อ่านรายละเอียดสินเชื่อแล้วกดถัดไป อ่านรายละเอียดสัญญากู้ยืมนะครับ แล้วกดยอมรับ จากนั้นใส่รหัสผ่าน app mymo นะครับ เพื่อยืนยันแล้วกดถัดไป กดถัดไปเพื่อรับ โอ ที พี นะครับ กรอกรหัส โอ ที พี นะครับ ที่ทางธนาคารส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็กดถัดไป ทำสัญญาสินเชื่อสำเร็จกดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ เมื่อเราทำสัญญาสินเชื่อเสร็จแล้วนะครับ จะมีการแจ้งเตือนโอนเงินเข้าบัญชีออมสินของเรานะครับ เราก็สามารถถอนเงินออกมาใช้จ่ายได้เลยนะครับ เราสามารถดูรายละเอียดสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมได้นะครับ ที่เมนูบัญชีนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นเมนูสินเชื่อต่างๆ ที่เรามีอยู่นะครับ เราสามารถดูรายละเอียดได้ง่าย ๆนะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับที่ต้องการจะกู้ยืมเงินนะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นค่าเล่าเรียนค่าเทอม ของน้องๆหนูๆนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไอ ที มีประโยชน์นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ และวิธีการแก้ไขแอปต่างๆนะครับ สวัสดีครับ